ค่ะสวัสดีค่ะมื้อนี้ป้ามีบุญ มาตรวจงานค่ะ มาเบิ่งรถถมดินพี่น้อง บ่ดื้อเด้เพิ่นนั่งเบิ่งรถ น่ารักน่ารักค่ะ เดี๋ยวสิพาเพิ่นแล่นเล่นในกองขี้ดินค่ะพี่น้อง โชคดีมานั่งตรวจงานกับพี่น้อง โชคดีกลัวรถดำพี่น้อง ยานรถดำ เดี๋ยวลูกเดี๋ยวค่อยเล่นเดี๋ยวค่อยเล่น
เอากล้อง กันกล้องนี่บ่เจ้าเอามาบ่ เดี๋ยวมัน ครับก็จริงๆครับ เดี๋ยวเมียอยู่บ่นี่
ไป
นี่ ไหนไปนี่กี้
เอ้ยกับปันกินน้ำกันนั่นล่ะก็ไม่กีดขอยก็สั่งเพื่อเราน้ำล่ะหน้าบ่ได้กินหน้าก็กินติล่ะ
โอ้ เออ โอ้ยพอกินแล้วไปเดี๋ยวไปพอยังกิน
โอ
มาแล้วว่าทันหัว
้
เดี๋ยวเรามาเอา
เดี๋ยวเราก็มาเอาดอก
เออ
โชคดีมานี่มานี่แล้วเดี๋ยวรถเหยียบเด้ เดี๋ยวรถเหยียบมา
มา แต่ที่เดียวมาอยู่นั่น
บ่ข่อยบ่ทันอันนี้ดอกหน้าข่อยเฮ็ดไว้ซื่อๆ จะยามใดพุ่นล่ะ เดี๋ยว เอาเล่นมันเล่นไป เล่น กินรถเจ้าก็จอดรถกินสิล่ะ
เล็กรถไปถามว่ายี่เสื้อเด้อเราฉีก เราเป็นผู้ฉีกบัตร
ไม่เอาแล้วโชคดีไม่เอาแล้ว ไม่ไหวแล้ว สวัสดีค่ะแม่ทองพาเที่ยวค่ะ อ้าว โชคดีกลัวรถไถค่ะ โชคดีมาตรวจงานวันนี้โชคดีตรวจงาน
โอ้ย เด็กข้า
สวัสดีค่ะแม่ทองพาเที่ยวโชคดีโชคดี โชคดี ดีค่ะ แม่ทองพาเที่ยวค่ะรอคลิปหน้านะคะจบคลิปนี้แค่นี้ก่อนจ้า โชคดีมาตรวจงานค่ะ สวัสดีค่ะเลิฟเลิฟ มานี่มานี่มานี่ มานี่ไม่เนี่ยไปรถเหยียบ ค่ะแม่ทองพาเที่ยวจ้า